นี่ให้เขาเข้าไปคอโน่น ไป เอามีไหมเนี่ย มา500ได้ยังใครได้ยังเข้ามา วันนี้วันเดียว ลดให้พิเศษแล้ว วันอื่นตามราคานะกรรมการตกลงแล้ววันนี้ให้ราคาแล้วนี่ แค่เฉพาะคงนี้หมดแล้วไม่ได้ไปเช่าตามกุฏิก็ตามราคาไปกันแล้วกันไม่ให้แล้วถือว่าลดพิเศษ เอามาที่ออกมาดิ อยู่ในถุงตรงไหนกัน เอาลูกว่าคำออกมา เอาอีนี่เล่มนี้ออกมาไว้เล่มพอ อันนี้มันแพง 3,000 นะเล่มนี้มันแพง 3,000 เนี่ย เอาไว้ตรงนี้มา เอาแกะสิ
ราคามีไหม
100 เดียวเปล่าผมจำไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ199เหรอ อ๋อ
199
199มา สององค์500เนี่ยสององค์500โอ้ เฮ้ยมาหลายแบบหลายอย่างจังอ่ะ นี่อีกอย่างนะแล้วนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ เอาไปไว้ที่เก่าก่อนพอแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรละเยอะไปหมด แล้วนี่ดอกเท่าไหร่
ราคามาผู้ใหญ่ว่า100
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะแหมมา100 เดียวจาก200เหลือ100 เดียวแล้วลูกมะขามเส้นให้แค่นี้เนี่ยให้วันนี้แค่นี้ให้แค่แท่นี้นะมาเอาแกะแกะดิแกะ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 เลยมาเส้นละ100อย่ามัวโวยลังเลใจ ลด นะพิเศษแล้วเส้นละ100ลูกประคำโอ้โห ลูกประคำดีซะด้วยดินะเนี่ย ไหนอ่ะ มีดไม่ลดละ 3,000เอ้าเขาบอกอะไรเขาจะแถมกระตุดเลย 3,000แล้วเล่มละ 3,000 เนี่ยอ๋อถ้าเล่มละ1,000ได้แถมกระตุด เอาแถมกันใหญ่เลยงานนี้นะ นี่ลูกประคำเส้นนี้เส้นละ100 บาท นะครับเส้นละ100 บาท ลดกันใหญ่แล้วตอนนี้อย่ามัวโอ้ยลังเลใจ ช้าอดหมดไม่มีนะ100 เดียวจาก200เหลือ100 บาทเร็วหน่อยจ้าเอามาครับเร็วอย่ามัวอยู่ด้านไหน100 เดียวอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเข้าแถวเลยเข้าแถวอย่ามัว100 เดียวอย่าแย่งกันเอาแจกเลยคณะกรรมการแจกเส้นละ100เร็วด่วนมีแค่หน่อยเดียวเท่านั้นเองอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันเรียงคิวเข้ามาเลยเส้นละ100เท่านั้นเองมีที่ไหนไม่มีที่ ที่ไหนมีที่วัดใหม่ยอคองนะ อย่างงานนี่แหละ เส้นละ 100 มา มาแม่คุณแม่ขาแม่มหาจำเริญนะ เอาประคำเส้นนึงใครเอาละมา เอาเส้นนี้ 100 เอาเร็วเส้นละ 100 นู่นเร็วหน่อย ตรงโน้นโน้นโน้นตรงโน้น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  เนี่ยเอาเร็วเร็วนะได้เส้นละ 100 บาทเร็วเร็วหมดนะไม่มีหมดนะ ถ้าช้าอดหมดด้วยลูกประคำเส้นละ 100มีแค่ตรงนั้นไหวไว้หน่อยไหวไว้หน่อยนะเอาไหวไว้หน่อยแม่คุณแม่ขาคุณพี่ผู้ชายคุณนายผู้หญิงเอาเส้นละ 100เร็วหน่อยหมดแล้วไม่มีนะต้องเอาอย่างนี้ไม่งั้นไม่มาเอาแค่หน่อยเดียวพอใครช้าอดหมดไม่ให้แล้วนะ ใครช้าอดหมดไม่ให้นะมีแค่นั้นนะลดแค่แป๊บเดียว ใครมาไม่ทันไม่ให้แล้วนะ